สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ จุดประกายความคิดเติมพลังชีวิตสร้างแรงบันดาลใจกับปอดร.วีรินทิรานาทองบอจรัสใน Veerin Inspires สวัสดีค่ะ หลายคนกำลังตามหาความสุขที่แท้จริง อย่างเช่น ต้องสำเร็จต้องรวย แต่ว่าบางครั้งความสุขก็ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเงินเพียงอย่างเดียวนะคะ วันนี้ Veerin Inspires มีเทคนิคสร้างความสุขแบบไม่ต้องใช้เงินมาฝากกันค่ะ ร่วมสร้างแรงบันดาลใจโดย ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าเงินสามารถตอบสนองความต้องการได้มากมาย หลายคนจึงมุ่งสร้างความร่ำรวยทางการเงินอย่างสุดโต่งและอาจผิดหวังเมื่อต้องเจอกับความล้มเหลว เพราะขาดความร่ำรวยในด้านอื่นๆ ที่เป็นเกราะป้องกันจิตใจได้ เอ๊ะ แล้วเราจะมีความสุขโดยไม่ต้องใช้เงินได้ยังไงดีล่ะคะ อ๋อ ก็ต้องเร่งสร้างความร่ำรวยในเรื่องแบบนี้เลยค่ะ สร้างความร่ำรวยทางจิตใจให้เข้มแข็ง มั่นใจ และให้กำลังใจตัวเองอยู่เสมอ ต่อด้วยความร่ำรวยกัลยาณมิตร เพื่อสร้างเครือข่ายช่วยเหลือเกื้อกูลกันในยามจำเป็น นอกจากนี้ต้องหมั่นสร้างความร่ำรวยทางอารมณ์ ด้วยการพัฒนาจิตใจให้สดใสเบิกบานอยู่เสมอ เพื่อช่วยสร้างแรงบันดาลใจ มีระบบความคิดที่ดี และที่สำคัญต้องร่ำรวยความรู้รอบตัว เพื่อช่วยให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองมั่นคงได้ในอนาคต ทั้งหมดนี้คือความร่ำรวยแบบยั่งยืนที่เราสามารถสร้างขึ้นมาด้วยตัวเอง ควบคู่กับการทำงานสร้างความร่ำรวยทางการเงิน เพื่อพบความสุขที่แท้จริงไปด้วยกันนะคะ แล้วเราจะกลับมา เอ๊ะ อ๋อ กันใหม่ใน Veerin Inspires สวัสดีค่ะ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว